เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองได้จบลง ญี่ปุ่นเป็นฝ่ายแพ้สงคราม หลังจากนั้นชาวญี่ปุ่นได้ยอมรับและนำรัฐธรรมนูญฉบับสันติภาพมาใช้หลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยรัฐธรรมนูญดังกล่าวถูกร่างขึ้นภายใต้การกำกับดูแลของสหรัฐอเมริกา ซึ่งรัฐธรรมนูญดังกล่าวมีข้อกำหนดและข้อห้ามมากมาย รวมถึงมีการห้ามญี่ปุ่นไม่ให้ทำสงคราม เว้นแต่กรณีเพื่อป้องกันตนเอง ด้วยเหตุนี้ญี่ปุ่นจึงไม่มีกองทัพมาจนถึงปัจจุบัน พวกเขามีเพียงสิ่งที่เรียกว่ากองกำลังป้องกันตนเอง ซึ่งชื่อของกองกำลังดังกล่าว มีความหมายตรงไปตรงมา ดังนั้นอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ประจำการอยู่ในกองกำลังดังกล่าว ก็มีไว้เพื่อป้องกันญี่ปุ่นจากการลุกรานจากต่างชาติเท่านั้น ไม่ได้มีไว้เพื่อใช้ลุกรานชาติอื่น ด้วยเหตุนี้อาวุธยุทโธปกรณ์บางอย่างถูกห้ามไม่ให้มีประจำการอยู่ในกองกำลังดังกล่าว ส่วนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีประจำการอยู่ในกองกำลังดังกล่าว หลายอย่างถูกจำกัดวิสัยทำการ หลังจากที่ญี่ปุ่นได้นำรัฐธรรมนูญฉบับสันติภาพมาใช้ได้ประมาณสองทศวรรษ ก็ได้มีการบังคับใช้กฎหมายห้ามญี่ปุ่นส่งออกอาวุธออกนอกประเทศญี่ปุ่น โดยกฎหมายดังกล่าวมีหลักการสำคัญอยู่สามข้อ ได้แก่ หนึ่ง ห้ามญี่ปุ่นส่งออกอาวุธไปยังประเทศในกลุ่มคอมมิวนิสต์ สอง ห้ามญี่ปุ่นส่งออกอาวุธไปยังประเทศที่ถูกห้ามส่งออกอาวุธภายใต้มติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ สาม ห้ามญี่ปุ่นส่งออกอาวุธไปยังประเทศที่เกี่ยวข้อง หรือมีแนวโน้มที่จะมีส่วนร่วมในความขัดแย้งระหว่างประเทศ โดยกฎหมายดังกล่าวได้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเหตุนี้การที่ญี่ปุ่นส่งออกอาวุธ หรือเทคโนโลยีทางด้านการทหารให้กับต่างชาติ จึงเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าญี่ปุ่นจะไม่สามารถส่งออกอาวุธ หรือเทคโนโลยีทางด้านการทหารได้ ซึ่งในบางครั้งญี่ปุ่นสามารถส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ได้ โดยส่งออกอาวุธหรือเทคโนโลยีทางด้านการทหารให้กับสหรัฐอเมริกา เช่น การส่งออกเทคโนโลยีทางด้านการทหารบางอย่างให้แก่สหรัฐอเมริกา และในอดีต ญี่ปุ่นยังได้ส่งมอบเครื่องบิน F หนึ่งศูนย์สี่ J และ ดี เจ ที่ปลดประจำการแล้ว ซึ่งเครื่องบินรุ่นนี้หลายลำประกอบในประเทศญี่ปุ่น ให้แก่สหรัฐอเมริกา ผู้ที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยี และสหรัฐอเมริกาได้มอบเครื่องบินเหล่านี้บางส่วนให้กับไต้หวัน เป็นต้น แต่หลังจากกฎหมายดังกล่าวมีผลบังคับใช้อย่างเคร่งครัดมาหลายสิบปี ในปี สองพันสิบสี่ นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นในเวลานั้น นามชินโซอาเบะ ได้ทำการผ่อนปลนหรือลดความเข้มงวดของกฎหมายห้ามส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ของญี่ปุ่นลง ซึ่งจะส่งผลทำให้ญี่ปุ่นสามารถส่งออกอาวุธ หรือเทคโนโลยีทางด้านการทหารไปยังชาติพันธมิตรได้ โดยมีเงื่อนไขว่า ชาติพันธมิตรดังกล่าวจะไม่ขายอาวุธหรือเทคโนโลยีทางด้านการทหารดังกล่าวให้กับประเทศที่สามโดยไม่ได้รับการยินยอมจากญี่ปุ่น การตัดสินใจผ่อนปลนกฎหมายดังกล่าวได้ทำให้บางชาติที่อยู่ในฐานะผู้ชนะสงครามในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเกิดความไม่พอใจ แต่ก็มีหลายชาติที่เห็นโอกาสในการจัดหาอาวุธที่ทันสมัยจากญี่ปุ่นเพื่อนำมาประจำการในประเทศของตน หลังจากที่กฎหมายห้ามส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ของญี่ปุ่นได้รับการผ่อนปลน ก็มีข่าวมากมายว่าญี่ปุ่นได้พยายามส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับต่างชาติ ซึ่งมีทั้งข่าวจริงและข่าวลือปะปนกันไป เช่นมีข่าวว่าญี่ปุ่นได้ส่งเครื่องบินลาดตระเวนคาวาซากิ พี หนึ่ง และเครื่องบินขนส่งลำเลียงคาวาซากิ ซี สอง เข้าสู่การแข่งขันของหลายชาติ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ พ่ายแพ้ให้กับเครื่องบินที่ผลิตจากสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าญี่ปุ่นได้พยายามส่งออกเทคโนโลยีทางด้านการทหาร อย่างเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศ และเรือผิวน้ำติดอาวุธให้กับหลายชาติ ซึ่งก็มีทั้งที่ประสบความสำเร็จ และไม่ประสบความสำเร็จในการจำหน่ายปะปนกันไป นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าญี่ปุ่น สหราชอาณาจักร และอิตาลี วางแผนที่จะร่วมมือกันพัฒนาเครื่องบินขับไล่ล่องหนยุคที่หกอีกด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงขั้นเริ่มต้นเล็กๆ ซึ่งเป็นผลมาจากการผ่อนปลนกฎหมายดังที่ได้กล่าวมาข้างต้น ซึ่งมันอาจจะนำญี่ปุ่นไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และส่งผลทำให้ญี่ปุ่น มีบทบาทที่สำคัญในด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และการค้าอาวุธระดับโลกในอนาคต แต่ข่าวที่น่าสนใจ น่าตื่นเต้น และได้รับความสนใจจากหลายสื่อก็คือ ข่าวลือเกี่ยวกับการส่งออกอาวุธยุทโธปกรณ์ และเทคโนโลยีทางด้านการทหารของญี่ปุ่น หลายปีก่อนเมื่อญี่ปุ่นได้รับมอบเครื่องบิน F Thirty-five จำนวนหนึ่ง ก็เริ่มมีข่าวว่าญี่ปุ่นต้องการที่จะขายเครื่องบิน F สิบห้า เจ ซึ่งมันคือเครื่องบิน F สิบห้า ที่ผลิตขึ้นและประจำการอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ให้กับมิตรประเทศ โดยญี่ปุ่นจะทำการขายเครื่องบินดังกล่าวผ่านสหรัฐอเมริกา คล้ายกับกรณีของ F หนึ่งศูนย์สี่ เจ และ ดี เจ ที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ ญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้ขายเครื่องบิน F สิบห้า เจ ให้กับชาติใด ล่าสุดมีข่าวลือเกี่ยวกับเครื่องบิน F สิบห้า เจ ของญี่ปุ่นออกมาอีกครั้ง และเช่นเคย มันเป็นที่พูดถึงและถูกนำเสนอจากหลายเว็บไซต์ ซึ่งข่าวลือดังกล่าวมีใจความสำคัญว่า ญี่ปุ่นกำลังจะปลดประจำการเครื่องบิน F สิบห้า เจ ประมาณ หนึ่งร้อย ลำ เนื่องจากเครื่องบินรุ่นนี้ถูกใช้งานมาอย่างยาวนาน แต่เครื่องยนต์ของเครื่องบินรุ่นดังกล่าวยังคงอยู่ในสภาพดี ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปล่า ญี่ปุ่นต้องการที่จะถอดเครื่องยนต์ของ F สิบห้า เจ ออก และขายให้กับต่างประเทศ ซึ่ง F สิบห้า เจ เป็นเครื่องบินสองเครื่องยนต์ ดังนั้นญี่ปุ่นจึงจะมีเครื่องยนต์ไอพ่นมือสองจำนวนมากถึง สองร้อย เครื่องยนต์ สำหรับจำหน่ายให้กับต่างประเทศ บางแหล่งข้อมูลอ้างว่ามีประมาณ สิบหก ชาติที่พยายามเจรจาเพื่อซื้อเครื่องยนต์ดังกล่าวจากญี่ปุ่น ซึ่งประกอบไปด้วย ไต้หวัน เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย ซาอุดีอาระเบีย และหลายประเทศในยุโรป แต่สื่อต่างประเทศมองว่าอินโดนีเซียมีแนวโน้มที่จะได้รับเครื่องยนต์ไอพ่นมือสองดังกล่าวจากญี่ปุ่น เหตุผลที่บางสื่อได้วิเคราะห์เช่นนั้นก็เนื่องมาจากว่า นอกจากเหตุผลเรื่องเงิน และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้ว ญี่ปุ่นต้องการที่จะทำให้ชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นเข้มแข็งขึ้น เนื่องจากหลายชาติในบริเวณดังกล่าวกำลังประสบปัญหาข้อพิพาททะเลจีนใต้กับประเทศจีน และอินโดนีเซียก็กำลังปรับปรุงกองทัพขนาดใหญ่ ทั้งการจัดหาเครื่องบินรบแบบใหม่จากยุโรป และปรับปรุงอัปเกรดเครื่องบินรบรุ่นเก่าๆให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น โดยญี่ปุ่นมองว่าอินโดนีเซียมีศักยภาพมากพอ และเครื่องยนต์จาก F สิบห้า J สามารถนำมาติดตั้งและเข้ากันได้กับเครื่องบิน เอฟ สิบหก ที่ประจำการอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาและการแสดงความคิดเห็นของบางสื่อเท่านั้น ความจริงจะเป็นเช่นไร เรายังคงต้องติดตามต่อไป แต่ถ้าหากว่าอินโดนีเซียได้รับเครื่องยนต์ดังกล่าวมาจากประเทศญี่ปุ่นจริง มันก็จะทำให้เครื่องบิน เอฟ สิบหก ของอินโดนีเซียสามารถใช้งานต่อไปได้อีกนาน เนื่องจากเครื่องยนต์ของ F สิบห้า J คือเครื่องยนต์ในตระกูล Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เป็นตระกูลเครื่องยนต์ไอพ่นของเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังมากที่สุดตระกูลหนึ่งของโลก ซึ่งเครื่องยนต์ตระกูล Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดังกล่าว ญี่ปุ่นได้ผลิตขึ้นในประเทศ ภายใต้ใบอนุญาตจากสหรัฐอเมริกา โดยบริษัทที่มีหน้าที่ผลิตเครื่องยนต์ดังกล่าวก็คือ บริษัท ไอ เอช ไอ Corporation ดังนั้นหากว่าอินโดนีเซียได้รับเครื่องยนต์จากญี่ปุ่น ญี่ปุ่นสามารถบำรุงรักษาเครื่องยนต์ดังกล่าวให้กับอินโดนีเซียได้โดยสะดวก และมันยังจะส่งเสริมให้อุตสาหกรรมการบินและอวกาศของญี่ปุ่นเติบโตขึ้นอีกด้วย